ขาย้อนกลับไปนิดนึง ถ้าพี่นกทำท่าทัน ถ้าหนูจะรบกวนให้พี่นกทำท่าไปกับพวกเรา อุ้ยได้ทำไมพี่นกทำอ่ะ
ได้เลย
นี่เป็นเป็นเรื่องละครเวทีเพราะว่าเห็นกับว่าพวกเราเองเนี่ยเกรง
ใช่ ใช่หนูเกรงใจพี่นกมากหนูกลัวสิ่งที่หนูกลัวพี่ไม่เคยเกิดขึ้นกับหนูกับพี่ท็อปเลยหนูไม่เคยกลัวเขาเลย
คือไม่เกรงใจนั่นเอง
แต่หนู
ปับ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 รับผิดชอบปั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 บ
ก็ ก็เคยถามพี่เอพี่เอมาเล่าให้ฟังว่าโอ้เขาก็ไม่ค่อยคุยนะโอ้ก็เลยบอกแล้วลุงคุยเปล่าพี่ก็ไม่คุย ก็ไม่มีใครคุยไง
ก็ไม่มีใครคุยไง
ก็มันจะมีอย่างพี่ท็อปอย่างเงี้ยจะได้คุย
พี่เขาก็ยิ่งแบบว่าฉีกออกไปเลยเขาไม่กินข้าวกับใครเขาไม่อะไรกับใครนอกจาก
ไม่กูอูวิเวก เขาก็ไปแหวกรากมะม่วงแล้วก็คุย
อยากคุยแล้วมะม่วง
แบบเดินเดินเข้าฉากก็ถึงจะจะคุยด้วย
ใช่ค่อยคุย
แต่รูปร่างแบบนี้
ไม่พี่ช่างไฟบอกว่าผมกินจานเดียว
มันก็แป๊บเดียวมันก็
อยาก
มันเผาหมด
ใช่
เราจะหยุดต่อเมื่อเรารู้สึกว่าอะไรมันถึงตรงนี้เหรอคะ
คือกองถ่ายเริ่มพี่ไม่ใช่
หนูรู้แล้ว
ลงแต่รูปไม่เอาอย่างงี้
ต้น ต้นกำเนิดสวัสดีวันจันทร์เย็นอาทิตย์
ของพี่นกนี่เอง
พี่นก
นี่แหละนี่แหละเนี่ยเป็นประเด็นที่แบบเอ๊ะเริ่มไม่อยากลงแล้วไม่ใช่
พี่นก พี่นก
กว่า
อุ้ยแต่ไอตรงตัดใจเนี่ยสักพันสี่ยังไม่อยากตัดใจเลย นี่จะเอาไปเจ็ดสิบได้ไหมแล้วเธอไม่ต้องมา
คือบางทีเราก็
ช่วงนี้กินเก่งมากตายแล้วมันรู้ตัวอีกทีน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัม
โอ้โห โอ้น่าจะรู้ตัวตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วมั้งเนาะตั้งเจ็ดสิบสองอะ
ทำไง บอกก็ได้พี่
สุดพระสิ้นแล้วนะร้อยโลอะ
ก็ต้องหยุดแล้วค่ะ
ลิงลงมาแล้วลมข้างล่าง
วุบขึ้นมาฮะ
มาอยากใช่ไหมอย่างนี้ มาอยาก
แฟนคลับโรคจิตบุกมาถึงห้องนอน
อุ้ยมาชอบเลยอันเนี้ย
ไปสายตาตลอดเวลาค่ะ
ฮะ
คือไปไปไหนสี่ห้า
แล้วหายไปแล้วอะคะ
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ
พี่นกเอาใหม่สิคะสมมติเจอในห้องน้ำแล้วทำเป็นทักเฮียงสบายดีไหม เฮียงเรียกไปเลยไง
เคยเคยเคย
พี่นกชายแอบซุกเมียน้อย
แล้วจับได้ว่าเมียน้อยคนนั้นคือคุณท็อปดารณีนุชด้วย
ว้า
สอง
สงสารเขาอ่ะ
สองสองคำถาม
เอาเมียน้อยไปเป็นแม่เหรอ
เสื่อมเลยนะ
เออเขาอาจจะเครียดก็ได้นะอยู่
โอ้
เขาอาจจะเครียด
กับเราเขาอาจจะเครียด
หาหาอะไร
ก็แบบเออแบบว่า
เขาอาจจะเครียด
หาเรื่องสนุกสนุก
เขาไม่เขาไม่ดึงชีวิตลงหรอก คนเราอ่ะ
เอง
อุ้ยฟังแล้วยังรู้สึกดีเลย
แล้วถ้าสมมุติว่าพี่นกเหตุการณ์พี่นกหญิงมาเคลียร์มาจับได้
เออเออ
ว่า
ว่ามากิ๊กกับพี่นกชายขอคุยด้วย
ขอคุยด้วย
พี่หนูขอ
หนูอยากได้จริงๆหนูอยากได้
หนูขอ
พูดดีๆเลยอะเนาะ
พูดดีๆคือเรายังไม่เคยมีอะไรกับเขาเลยหนูขอ คือขอไม่ได้
อุ้ยแต่ที่ก็พูดพูดถึงก็พูดตรงอะเนาะ
ชอบชอบ
ไม่ได้ว่าขอว่าอย่าทำอะไรเรานะขอให้เราได้ทำอะไรบ้างเหอะ
ขอเถอะ โอ้ยนี่ก็ขาดขาดแคลนเหลือเกิน
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ แกล้งเองอะไรเงี้ยแต่ว่าจ่ายตังค์ด้วย พี่น้องชายบอกผมไม่มีตังค์เขาก็ให้นกยิงจ่าย
อ้าวสุดท้ายพี่ต้องจ่าย
สุดท้ายก็ต้องจ่ายตังค์อยู่ดีอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า
มีเพื่อนก็ไม่รู้จะทำอะไร
ไม่เซอร์ไพรส์หรอกค่ะถ้าเกิดเขาซื้อกุหลาบ
เซอร์ไพรส์ตรงที่เราต้องจ่ายเอง
ใช่
เพื่อนไม่รู้ระบบ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ระบบไปไหนบ้าง
แล้วเขาบอกว่าแต่ก่อนนะไปไหนมาไหนจูงมือกันตลอด
อุ้ย อะไร
โอ้
ไม่ไม่ไม่ถึงคือเดินไม่ไหวเดี๋ยวก็หาย
โอ้เราก็หายแล้วเนอะ
พี่นกนอนตาค้าง
เนี่ยเลยถือว่าเออ ใช่จะบอกใส่ยาอะไรหรือเปล่า
แปดแก้ว อุ้ยแต่พี่พี่ร้อนเป็นเดือนเลยเหรอคะ
เป็นเดือนเลยค่ะมียาย่า
แล้วระหว่างนั้นกิน
ย่า
ค่ะเรียกยาย่า
อ๋อยาย่า
โอ้ยอย่าอย่า
เรียกยาย่ายาย่าได้
เราก็เรียกพี่นกชัยว่าณเดชน์
เป็นน้าเดชแล้ว ตอนที่เล่นหนึ่งร้อยหนึ่งรอบเขามาทุกรอบ
ร้อยหนึ่งรอบเลยเหรอพี่
พี่นก
หนึ่งร้อยหนึ่งรอบอะ
กลัวไหมล่ะ
ถ้าพี่นกไข้ขึ้นก็คือเขาเลยนะติดไมค์ตรงเนี้ย
ใครคืนใครคืน
ก็เขาร้องได้เลยอ่ะ
โอ้
เออใช่
หรือเขาอยากจะมา
เขาได้เลยเชื่อสิ
พี่พูดเหมือนพี่ติ๋เนี่ยทำ
พี่นกเป็นน็อตนะเราคงเป็นหัวเข็มหมุดอ่ะ
<laughs> เป็นเลยนะเขาเรียกว่าอะไร
เราก็อายเขา
หัวเจียเหรอ